ด้านั่งลง <laughs> อะโดด อะโดด โดด เฮ้ยโดด เฮ้ยโดด เฮ้ย โดด โอ้ย กล้วยหอมหยุดหยุดหยุด หยุดกล้วยหอมนั่งลง กล้วยหอม นั่งลง อยู่นิ่งๆ panda นั่งลง นิ่ง เนี่ยนิ่งแล้ว <laughs> เล่นยากเลย ก็หอมขออ่ะ เฮ้ย panda อยู่นี่ อ่าให้ก็ได้วะ เนี่ย เอา หยุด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  ก็หอมนั่งลงเดี๋ยวนี้ นั่ง หมอบลง อย่าอย่าให้อารมณ์เสีย มีเรื่อง เอาอะไรอีกหมดแล้ว นั่งลงอืม panda นั่งลง อยู่นิ่งๆให้หมดเลยห้ามขยับ แม่น้อยฟังไม่รู้เรื่อง พอแล้วไม่เล่นแล้วก็หอมนั่งลง